เทรนด์ฟุตบอลยุคสมัยใหม่เนี่ยมันต้องสร้างรากฐานจากคู่เซนเตอร์ฮาฟมาก่อน ซาลิบากับกาเบรียลครับ คลิกกันในแทบจะทันทีที่ยืนคู่กันทำงานร่วมกัน เมื่อคุณพูดถึงคู่หูเซนเตอร์ฮาฟตำแหน่งนี้เป็นกุญแจสำคัญของทั้งทีม คู่นี้มีเคมีที่ลงตัวกัน มองหน้าก็รู้ใจ มองตายิ่งเข้าใจ เป๊ป กวาร์ดิโอลาให้สัมภาษณ์นั่นแหละครับ ว่าถ้าจะเจาะการยืนรับต่ำของอาร์เซนอลแบบนี้ในเกมแบบนี้บางทีคุณคงต้องฆ่าใครสักคน
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับ Mainstand Thailand ของเราเหมือนเดิมนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้หน่อยแล้วกันนะครับ ในเกมบิ๊กแมตช์1คู่ครับของฤดูกาลนี้ครับที่ถูกจับตามองนะฮะก็คือการเจอกันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับอาร์เซนอลแม้ว่าจะลงเอยแบบเสมอกัน0-0นะครับแต่คำชื่นชมเนี่ยมันเอ็นเอียงไปอยู่ฝั่งของทัพปืนใหญ่ครับเพราะว่าเล่นเกมรับได้อย่างเหนียวแน่นมากๆเล่นเกมรับได้ดีถึงขั้นว่าหลังจากจบเกมนะครับ บทสัมภาษณ์ของเป๊ป กวาร์ดิโอลามีการสอบถามถึงวิธีการเล่นที่เจอกับคู่แข่งยืนรับต่ำแบบเนี้ยวิธีการที่จะเอาชนะได้นะทำแบบไหนดีหรือมีความคิดอย่างไรดี เป๊ปก็พูดคุยแบบติดตลกนิดนึงนะครับว่า สงสัยผมคงต้องฆ่าใครสักคนไม่ได้หมายถึงแบบนั้นจริงๆนะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นคำเปรียบเปรยเลยครับว่าถ้าจะผ่านแนวรับของอาร์เซนอลชุดนี้ มันคงต้องกำจัดใครสักคนออกไปนะครับ มันจึงเพิ่มแรงกระเพื่อมหรือคำชื่นชมไปถึงการยืนตำแหน่งในแนวรับของทัพปืนใหญ่ซึ่งแน่นอนครับ คู่เซนเตอร์ฮาฟที่ถูกยกย่องณเวลานี้ ก็ต้องเป็นวิลเลียม ซาลิบากับกาเบรียล มากัลเญส สองคนนี้ครับถือว่าเป็นรากฐานสำคัญของอาร์เซนอลในชุดนี้โดยเฉพาะวิธีการเล่นแท็กติกของมิเกล อาร์เตต้า วันนี้พาไปติดตามกันหน่อยนะครับว่าการจับคู่ของปราการหลังคู่นี้เคมีของคู่นี้ทำไมมันลงตัวเหลือเกิน อาร์เตต้าทำมันได้อย่างไรติดตามไปนี้พร้อมๆกันนะครับ พูดถึงเทรนด์ฟุตบอลยุคสมัยใหม่นะครับผมว่าบทบาทของกองหลังเนี่ยมันเพิ่มเติมมากกว่าเดิมแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องของการสกัดกั้นเล่นเกมรับประทะเสียบนู่นนี่นั่นต่างๆมันต้องมีอะไรมากกว่านั้นในเว็บไซต์ของ FIFA ครับมีบทความอยู่ชิ้นหนึ่งที่ชื่อว่า Strong Center Back Partnerships บ่งบอกครับว่าเทรนด์ฟุตบอลยุคสมัยใหม่เนี่ยมันต้องสร้างรากฐานจากคู่เซนเตอร์ฮาฟมาก่อน ถ้าเกมรับคุณดีถ้าเกมรับคุณเสถียรมั่นคงเพื่อนที่เล่นอยู่ในเกมรุกก็จะหมดกังวลจะมีอิสระในการเล่นเกมรุกมากขึ้นแต่ถ้าไม่เกมรับมันยังยวบยาบมันยัง หาความนิ่งไม่เจอนะครับความสม่ำเสมอของทีมฟุตบอลทีมนั้นๆก็จะยากหน่อยยกตัวอย่างมาแบบนี้บ่งบอกให้เห็นนะครับว่าการสร้างรากฐานจากเกมรับคือเรื่องปัจจัยแรกๆด้วยซ้ำถ้าคุณจะสร้างทีมฟุตบอลขึ้นมาซึ่งมิเกล อาร์เตต้าก็มีแนวความคิดแบบนี้ตั้งแต่วันแรกในการเข้ามาคุมทีมอาร์เซนอลเมื่อปลายปี 2019 เพียงแต่ว่าอาร์เซนอลในช่วงเวลาตรงนั้นนะครับจากยุคเปลี่ยนถ่ายของอาร์เซน เวนเกอร์มาถึงอูไน เอเมรี่เนี่ย มันก็ยังไม่ได้ถึงขั้นว่าเหนียวแน่นหรือลงตัวหรือไว้วางใจได้ขนาดนั้น ลองไล่ชื่อดูนะฮะเซนเตอร์ฮาฟในช่วงเวลาคาบเกี่ยวตรงนั้นครับที่อาร์เตต้าเข้ามารับงานดาวิดลุยส์ร็อบโฮลดิ้งสโครดานมุสตาฟีคอนสแตนตินอฟมาฟโรปานอส อะไรประมาณเนี้ยครับทุกชื่อที่ไล่มาเนี่ยอาจจะมีช่วงเวลาที่ดีแตกต่างออกไปแต่ความเป็น partnership อะความที่มันลงตัวเพราะว่าตำแหน่งนี้มันต้องเล่นคู่กัน2คนเนี่ยนะฮะเซนเตอร์ฮาฟเราต้องบอกอย่างตามตรงว่าไม่มีใครเป็นที่พึ่งให้กับอาร์เซนอลได้เลยครับ นั่นคือปัญหาที่มิเกล อาร์เตต้าเจอแล้วพยายามปรับปรุงหรือปรับเปลี่ยนให้มันดีขึ้นแม้ว่าซีซั่นแรกเข้ามาแล้วได้แชมป์ FA คัพ 2020 แต่อาร์เตต้าก็รู้ครับว่าเกียรติยศในรายการดังกล่าวเนี่ยมันไม่ได้มาจากการสร้างทีมที่อย่างที่เขาต้องการแต่เพียงว่าจังหวะเวลาทุกอย่างมันมาพร้อมกันก่อนเพราะฉะนั้นหน้าที่หลักก็คือสร้างฐานเกมรับครับซีซั่นถัดมาครับการทำงานร่วมกับเอดูกัสปาครับผู้อำนวยการของสโมสรอาร์เซนอลก็ เริ่มจูนติดกันมากขึ้นแล้ว เป้าหมายแรกๆก็คือการเสริมในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟนั่นแหละครับเราจึงได้ยินชื่อของกาเบรียล มากัลเญสเดินเข้ามา ด้วยค่าตัวถึง27ล้านปอนด์นะครับจากสโมสรลีลในลีกเอิงฝรั่งเศสว่ากันว่ากาเบรียลเป็นหนึ่งในนักเตะที่ตรงสเปคครับของอาร์เซนอลในการสร้างทีมใหม่ในยุคของอาร์เตต้าและมีเอดูกัสปาคอย support อยู่ด้านหลังสเปคที่ว่าก็คืออายุน้อยครับพละกำลังดีมีความดุดัน และผลงานจับต้องได้ก็คือตัวเลขสถิติต่างๆในการเล่นให้กับลีลเนี่ยมันเหมาะสมครับแล้วอาร์เตต้าก็เชื่อว่ากาเบรียลเนี่ยแหละครับจะเป็นหนึ่งในตัวยืนการสร้างรากฐานในแนวรับชุดใหม่ให้กับอาร์เซนอลแต่ณเวลานั้นภาพมันก็ยังไม่ค่อยชัดครับ เพราะกาเบรียลยังต้องเล่นคู่กับอีกหลายๆคนครับและมันก็ยังไม่ได้ทำให้เกมรับของอาร์เซนอลนั้นดูโดดเด่นขึ้นมาหรือดูเสถียรมากขึ้นซึ่งณเวลาดังกล่าวครับเด็กหนุ่มอีกหนึ่งคนก็คือวิลเลียมซาลิบา ยังคงตระเวนถูกปล่อยตัวให้กับทีมอื่นยืมไปใช้งานอยู่จริงๆแล้วเนี่ยซาลิบาย้ายเข้ามาก่อนกาเบรียล มากัลเญสนะครับเข้ามาตั้งแต่ปลายยุคของอูไน เอเมรีแต่ตอนนั้นเนี่ยซาลิบาเพิ่งอายุเพียงแค่18ปีแล้วก็ลงทุนไปถึง30ล้านปอนด์ครับในการดึงตัวเด็กคนนี้มาจากแซงเอเตียนแต่โจทย์แรกก็คือต้องการให้ซาลิบานั้นเติบโต อย่างเหมาะสมครับอาร์เซนอลจึงปล่อยให้ไซเตียนนั้นยืมต่อในการใช้งาน จนจบฤดูกาลและไม่เพียงแค่นั้นครับพอมาเปลี่ยนมาถึงยุคของมิเกล อาร์เตต้าก็ยังปล่อยต่ออีกครับอีก2ปีครับให้ซาลิบานั้นไปเล่นให้กับทีมอื่นในฐานะนักเตะยืมตัวแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือสถานะและขนาดของทีมเนี่ยมันเติบโตขึ้นครับจากปีแรกปล่อยให้ไซเตียนยืมไปใช้งานในฐานะสโมสรเดิมนะครับ ปีถัดมาครับปล่อยให้นีสยืมไปใช้งานครับขยับขึ้นมาแล้วครับนีสอยู่ในเกรดประมาณทีมกลางๆตารางระดับ B หรือ B บวกประมาณนั้นจนกระทั่งมาถึงโอลิมปิกมาร์เซยครับในปีที่3ที่ปล่อยให้ OM ยืมตัวไปใช้งานว่ากันว่าที่มาร์เซยนั่นแหละครับมันคือก้าวกระโดดของวิลเลียมซาลิบาสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆซึ่งนั่นก็คือปี 2021 ถึง 22 ระหว่างครึ่งทางนะครับหลังจากที่วิลเลียมซาลิบานั้นได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอกับมาร์เซย มันก็มีกระแสครับว่า ทำไมอาร์เซนอลไม่ลองเรียกตัวเด็กคนนี้กลับไปใช้งาน เพราะดูสิผลงานกับมาร์เซยเนี่ยมันโดดเด่นสอบผ่านอยู่แล้ว และในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยก็ร่ำเรียนภาษาอังกฤษเติบโตขึ้นดีขึ้นอยู่แล้วมันน่าจะถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่อาร์เซนอลนั้นจะใช้งานซาลิบาอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยทว่ามิเกล อาร์เตต้าก็จิตใจแข็งแกร่งครับเขารู้ครับว่าเด็กคนนี้กำลังเติบโตครับและกำลังเก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้เวลาลงเล่นอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ถ้าดึงกลับมาเนี่ยโอกาสในการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ มันยังมีเครื่องหมายคำถามครับ ซีซั่นนั้นครับอาร์เซนอลไม่ได้มีโปรแกรมแข่งขันในฟุตบอลทั่วยุโรปเพราะฉะนั้น โอกาสในการลงเล่นเมื่อคือเกมภายในประเทศนั่นแหละครับหนักๆก็คือเกมพรีเมียร์ลีกซึ่งณเวลานั้นเนี่ยคู่เซนเตอร์ฮาฟหลักๆคือกาเบรียล มากัลเญสยืนคู่กับเบนไวท์มิเกล อาร์เตต้าพูดอย่างตรงไปตรงมาครับบอกว่าถ้าผมดึงเขากลับมาในปีนี้นะก็คือปี 2021-22 นะครับโดยมีเกมพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ละเกมมีโอกาสให้เขาลงเล่นแต่มันก็ยากอยู่ดีครับเพราะตอนนี้เนี่ยเบนไวท์กับกาเบรียลก็ยังจับคู่กันได้ดีอยู่เพราะฉะนั้นถ้าดึงซาลิบากลับมาสงสัยเขาคงต้องได้นั่งดูเบนไวท์กับกาเบรียล ลงสนามแน่นอน และมันอาจจะเป็นการตัดโอกาสมิเกล อาร์เตต้าบอกต่อครับว่าถ้าดึงกลับมาเนี่ยเขามั่นใจเลยครับว่าซาลิบานั้นจะได้ลงเล่นไม่ถึงครึ่งจากจำนวนนัดทั้งหมดที่เขาเล่นให้กับมาร์เซยเพราะฉะนั้นแค่อดทนรอเวลาครับหลังจากนี้เราจะได้เห็นกันว่าผ่านไป1ปีแล้วเขาได้อะไรกลับมาบ้างในเวลานั้นเนี่ยอาร์เตต้าทิ้งท้ายไว้แบบนี้ครับบอกว่าไม่ต้องห่วงวิลเลียมซาลิบาจะกลับมาแน่นอนครับและจะกลับมาในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นด้วยตอนนี้เขากำลังเก็บเกี่ยวประสบการณ์ลงเล่นในสภาพแวดล้อมที่เข้มข้น ลีกระดับท็อปของยุโรปเมื่อถึงเวลาที่มันเหมาะสมเมื่อไหร่แล้วก็เขาจะพร้อมเป็นตัวเลือกให้กับอาร์เซนอลอย่างแน่นอนซึ่งการตัดสินใจครั้งนั้นเนี่ยถือว่า ได้รับคำชื่นชมครับเพราะว่าวิลเลียมซาลิบานั้นกลายเป็นตัวหลักของมาร์เซย์ตลอดทั้งฤดูกาลครับตัวเลขสถิติต่างๆยอดเยี่ยมมาก เป็นนักเตะกองหลังที่ผ่านบอลมากที่สุดในลีกเอิงครับ 2,834 ครั้ง เอาชนะการดวลกับคู่แข่งนะครับในการแย่งบอลเนี่ย260 ครั้งมากที่สุดในลีกเอิงเหมือนกัน เป็นกองหลังที่พาบอลขึ้นไปข้างหน้านะครับ 558 ครั้งมากที่สุดในลีกเอิงเหมือนกันครับ เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งได้สำเร็จ 31 ครั้งครับเป็นกองหลังที่มีสถิติตรงนี้ดีที่สุดในลีกเอิงเช่นเดียวกันครับ และจบด้วยการกลายเป็นนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีของฝรั่งเศสครบถ้วนกระบวนการครับและมาถึงเวลาที่มันเหมาะสมอย่างที่อาร์เตต้าคาดหวังเอาไว้ 2022 ถึง 23 นั่นคือปีแห่งการจับคู่ครั้งแรกครับของซาลิบากับกาเบรียลพร้อมกับโยกเอาเบนไวท์ขยับไปเล่นแบ็คขวา ตอนแรกมันก็ดูแบบเก๊ๆกังๆแหละครับแต่สุดท้ายทุกอย่างมันค่อยๆกลมกล่อมมากขึ้นลงตัวมากขึ้นอาร์เซนอลเป็นทีมที่เน้นเกมรุกครองบอลและมักจะเล่นอยู่ในแดนของคู่แข่งเป็นพิเศษครับ และอย่างที่บอกครับวิธีการยืนของแนวรับมันก็น่าสนใจคือคุณต้องขยับขึ้นไปทั้งแผงเพื่อปิดพื้นที่ในเกมรุกของคู่แข่งเผลอๆเนี่ยนะฮะยืน high line เกือบครึ่งสนามด้วยซ้ำดังนั้นคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟ2คนเนี่ย มันต้องทันกันครับมันต้องมีความสัมพันธ์ ที่เหมาะสมและการเล่นที่ลงตัว สลับหมุนเวียนกันไปถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีบทบาทที่แยกส่วนอย่างชัดเจนครับอย่างเช่น stopper sweeper ใช่ไหมฮะตัวชนตัวรองตัวกวาดอะไรก็ว่ากันไปแต่บทบาทของ2คนนี้ครับทั้งซาลิบาและกาเบรียลทั้งคู่เป็นได้ทั้งสองบุคลิกครับ คือเป็นตัวชนก็ได้เป็นตัวรองก็ได้ไอ้ตรงนี้แหละครับที่เราสามารถใช้คำว่ามันคลิกลงตัวพอดี เคมีมันลงตัวพอดีมิเกล อาร์เตต้าอธิบายเพิ่มเติมอีกครับว่าประเด็นตรงนี้เนี่ยทั้งซาลิบาและกาเบรียลครับเป็นกองหลังที่สามารถสลับตำแหน่งกันได้ดีมากๆจะเป็นตัวชนจะเป็นตัวซ้อนทำได้หมดเลยครับแล้วใน play นั้นๆเนี่ยการตัดสินใจของทั้งสองคนมันลงตัวด้วยครับคือเราต้องนึกภาพว่ากองหลังหนึ่งคนครับในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟที่สามารถเล่นได้ทั้งเป็นตัวชนและเป็นตัวรอง มันดีแน่ๆครับแต่พอมาเล่นคู่กันแล้วความสัมพันธ์หรือความเข้าใจกันมันไม่ดีอ่ะต่อให้คุณมีคุณสมบัติที่ดีมากพอบางทีมันอาจจะเกิดความสับสนได้ซึ่งตรงนี้แหละครับที่มิเกล อาร์เตต้านั้นชื่นชมอย่างมากบทสัมภาษณ์ก็เคยบอกว่า ซาลิบากับกาเบรียลครับ คลิกกันในแทบจะทันทีที่ยืนคู่กันทำงานร่วมกัน เมื่อคุณพูดถึงคู่หูเซนเตอร์ฮาฟตำแหน่งนี้เป็นกุญแจสำคัญของทั้งทีมถ้าพวกเขาจัดการในเกมรุกของคู่แข่งได้ทั้งทีมก็จะมีความนิ่งมากพอครับที่จะทำอะไรได้หลายๆอย่างต่อยอดจากเกมรับขึ้นไปคู่นี้มีเคมีที่ลงตัวกันมองหน้าก็รู้ใจมองตายิ่งเข้าใจ เขาพูดภาษาฝรั่งเศสได้ทั้งคู่มันทำให้การสื่อสารของพวกเขานั้นไม่ขาดตกบกพร่อง เมื่อรวมกับวิธีการเล่นของแต่ละคนมันยิ่งเสริมกันขึ้นไปอีก ทำให้ทีมนั้นมีความสมดุลดีขึ้นพวกเขาเล่นด้วยกันมากขึ้นเท่าไหร่คุณก็ยิ่งได้เห็นพัฒนาการของทั้งคู่มากขึ้นเท่านั้น นั่นคือคำพูดชื่นชมจากมิเกลอาร์เตต้าครับซึ่งก็ต้องยอมรับครับว่าไม่ได้เกินจริงแต่อย่างใดนัดแล้วนัดเล่าครับที่ partner คู่นี้ครับเล่นด้วยกันสลับหมุนเวียนกันยืนตำแหน่งที่มันเหมาะสมสื่อสารเข้าใจซึ่งกันและกันและด้วยคุณสมบัติที่ใกล้เคียงกันครับร่างกายดีแข็งแกร่งมี speed ที่ดีครับมันจึงทำให้การรับมือกับหัวหอกฝั่งตรงข้ามกองหน้าฝั่งตรงข้าม สามารถคาดหวังได้แม้กระทั่งในเกมที่เจอกับแมนซิตี้ที่ หลายๆคนมองว่าเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ครับหัวหอกระดับ top class ของโลกลูกหนังยุคปัจจุบันนี้ ก็ยังโดนทั้งซาลิบาและกาเบรียลนั้นจัดการอย่างอยู่หมัดที่สำคัญครับในฤดูกาลนี้เนี่ยความนิ่งความสม่ำเสมอความลงตัว มันยิ่งเพิ่มเติมขึ้นอีกเพราะมีหนึ่งปัจจัยครับนั่นคือเดแคลน ไรซ์ ในฐานะมิดฟิลด์เชิงรับที่เข้ามาคอยดูแลหน้าปากประตูก่อนที่ การเล่นเกมรุกของคู่แข่งนั้นมันจะทะลุมาถึง คู่เซนเตอร์ฮาฟมักจะมีเดแคลน ไรซ์เนี่ยแหละครับ คอยปัดกวาดไว้ก่อนมันยิ่งทำให้เหมือนเป็นสามเหลี่ยมแห่งความปลอดภัย ของอาร์เซนอลและในวันไหนที่อาร์เซนอลนั้นตั้งใจเล่นเกมรับเป็นพิเศษ3คนนี้ครับยืนตั้งตระหง่านเป็นปราการให้กับทัพปืนใหญ่ได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆถึงขั้นอย่างที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาให้สัมภาษณ์นั่นแหละครับว่าถ้าจะเจาะการยืนรับต่ำของอาร์เซนอลแบบนี้ในเกมแบบนี้บางทีคุณคงต้องฆ่าใครสักคนถึงตรงนี้นะครับการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนถ่ายในยุคของมิเกลอาร์เตต้าผมเชื่อว่าแฟนๆอาร์เซนอลคิดคล้ายๆกันกำลังเติบโตขึ้นครับเดินไปในทิศทางที่มันถูกต้อง และเมื่อเราแยกย่อยออกมาในแต่ละพื้นที่ในแต่ละตำแหน่งเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นขุมกำลังที่น่าสนใจโดยเฉพาะคู่เซนเตอร์ฮาฟอย่างซาลิบาและกาเบรียล มากัลเญสซึ่งอายุยังน้อยมากๆครับยกระดับตัวเองขึ้นมา กลายเป็นคู่หูประกันหลังในทีมระดับท็อปของลีกใหญ่อย่างพรีเมียร์ลีกหลังจากนี้แหละครับ มันคือการยืนระยะที่หลายๆคนกำลังจับจ้องกันอยู่หรือการประสบความสำเร็จในเรื่องเกียรติยศของอาร์เซนอลเพราะที่แสดงผลงานออกมาเนี่ยทุกสิ่งอย่าง มันถูกต้องแล้วครับ รอแค่ถึงเวลาที่มันเหมาะสมในการก้าวข้ามขึ้นไปสู่ความสำเร็จ ตรงนั้นแหละครับแสงสปอตไลท์มันจะยิ่งส่องมาถึงคู่หูประกันหลังคู่นี้วิลเลียม ซาลิบาและกาเบรียล มากัลเญสครับ แฟนปืนครับเอามาฝากแล้วกันนะครับคิดเห็นไงบ้างครับกับคู่หูคู่นี้นะครับทั้งกาเบรียลทั้งซาลิบาคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ของเราในช่อง Mainstand Thailand นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Super Thanks สนับสนุนโดยตรงได้แล้วนะครับขอบคุณอีกครั้งครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ